อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 ซับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราก็ต้องเข้าสวนกล้วยเพื่อเลือกหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยที่เราจะเอามาทำก็คือจะเป็นหน่อกล้วยที่สูงประมาณสัก100 เซน คือต้นนี้ได้ครับ แล้วเราก็จะเอาหน่อมันไปทำเป็นจุลินทรีย์ หน่อกล้วยเพื่อเอาไป ใช้ในการเกี่ยวกับพวกรดผักรดอะไรเร่งรากเร่งอะไรต่างๆให้ผักพืชผักผลไม้ของเรานะครับ วิธีการขุดก็เหมือนกับขุดย้ายหน่อกล้วยทั่วๆไปอะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูตอนขุดเสร็จเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขุดก่อน โอเคครับ โอเค เราก็ได้หน่อกล้วย มา3หน่อนะครับเราจะใช้ประมาณ3หน่อ ทีนี้ เราก็ตัดเลยครับ ตัดจากรากมาก็ประมาณนี้ เราจะไม่ใช้ลำต้นมันเยอะ ประมาณนี้ครับเราก็ได้3หน่อ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหั่นซอยให้มันละเอียด แล้วก็เอาไปหมัก กับ นมเปรี้ยวแล้วก็ อาหารของจุลินทรีย์ก็คือ กากน้ำตาลหรือ น้ำตาลธรรมดาของเราก็ได้ครับน้ำตาลที่ละลายน้ำแล้ว ก็ใช้ได้เหมือนกันประมาณ1ลิตรแล้วก็นมเปรี้ยว1ขวด แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างต่ำก็ประมาณ20-30 วัน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำที่บ้านแล้วกันนะครับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเคครับเมื่อเราได้หน่อกล้วยมาใช่แล้วใช่ไหมครับเราก็มาหั่นเป็นอย่างนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆก็เดี๋ยวหั่นให้ครบ3หน่อแล้วก็เอาไปใส่ ในถังนี้ แล้วเดี๋ยวก็ ใส่กากน้ำตาล แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่ โยเกิร์ตนมเปรี้ยวอะครับใส่เข้าไปเพื่อเราจะทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย โอเคครับเดี๋ยวผมขอหั่นตรงนี้ก่อนนะครับผม หั่นเสร็จเดี๋ยวให้ดูครับ
โอเค คราวนี้มาถึงวิธีการทำบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็คือเราก็หั่นหน่อกล้วยเป็นชิ้นๆๆเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่กะละมังเอาใส่ถัง แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือ กากน้ำตาล หรือใครจะใช้น้ำตาลก็ได้นะครับ ใช้น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงละลายน้ำ1 ลิตร ประมาณนี้ครับ เพื่อเอามาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ เพราะจุลินทรีย์มันชอบกินหวาน แล้วก็ต่อไปก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ เอามาช่วย แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าเพื่อที่จะเวลาเราใส่กากน้ำตาลเข้าไป เราก็จะใส่เติมน้ำเปล่าเข้าไปให้มันปิ่มๆ โอเค แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่ง บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก็คือ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าว จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวผมมีขายที่ Shopee นะครับผม มันจะเป็นสารจุลินทรีย์ตั้งต้นที่เอาไว้ช่วยเร่ง ในอัตราการย่อยสลาย อย่างเช่นว่าถ้าไอเนี้ยหมัก 30 วันกำลังดีอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็จะช่วยลดระยะเวลาในการหมักลง 50% ก็เหลือสัก 15 วันก็เอามาใช้ได้ละ อะไรประมาณนี้ เพราะมันก็จะจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวมันก็จะมีจุลินทรีย์ต่างๆ ที่จะเป็นตัวเร่งช่วยย่อยสลายต่างๆ อยู่ครับผม ก็จะใช้ 1 ลิตร อันนี้ขวดละ500 ml ก็ใช้ 2 ขวด โอเค ในเมื่อเราเตรียม อุปกรณ์ต่างๆ ครบแล้วนะครับ เบื้องต้น เริ่มต้นเลย เราใส่ กากน้ำตาลไปก่อนเลยครับ เทกากน้ำตาล แต่กากน้ำตาลมันก็จะเหนียวๆหน่อย เราก็เอาน้ำ ใส่ตามเข้าไป นี่ก็ ช่วยล้างกากน้ำตาลด้วย เราจะเติมน้ำให้มันปิ่ม นี่เลยนะครับ ให้มันปิ่มกับนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำเพิ่มอันนี้ก็ ใส่ นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้เพิ่มเข้าไป แล้วผมก็จะใส่ จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเข้าไปเป็นตัวช่วยในการเร่งอัตราเร่งในการย่อยสลายต่างๆ ให้จุลินทรีย์หน่อกล้วยทำงานได้เร็วขึ้น ย่นระยะเวลาในการหมัก อันนี้คือเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สารตั้งต้น โอเค อันนี้ถือว่ายังไม่ปิ่มนะครับเดี๋ยวผมต้องเติมน้ำเข้ามาอีก โอเค กำลังดีละ โอเค ทีนี้เราก็คนครับ เราจะคนอย่างเงี้ยทุกๆเช้า เพื่อให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้น แล้วเราจะหมักทิ้งไว้15วันเอาฝาปิดด้วยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมวิธีการจะเอาไปใช้ก็คือเราก็เอากรองเลยครับหมายความว่าเราก็หากรวยตักแล้วก็เอากรองไปใช้งานได้เลย ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็คือเป็นฮอร์โมนในตัว ช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคพืชในหลายๆชนิดนะครับเราก็มาผสมน้ำ แล้วก็ ช่วยย่อยในการอัตราช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็ปรับสภาพดินต่างๆนะครับ ประโยชน์มันเยอะมากๆแล้วก็แก้ปัญหาพวกโรครากเน่าอะไรได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ใช้ควบคู่ไปกับไตรโคเดอร์มาได้ครับสลับกันไป จุลินทรีย์ทุกตัวล้วนมีประโยชน์จุลินทรีย์หน่อกล้วยมันก็จะมีประโยชน์อะไรของมันเหมือนกันอัตราการใช้งานนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเอาไป ใส่ฝักบัวรดราดทางดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ประมาณ20 ซีซีถึง40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ประมาณนี้หรือพูดง่ายๆก็ประมาณ2ช้อนแกงบ้านเราถึง4ช้อนแกงบ้านเราอะครับคร่าวๆ ทีนี้เราก็ ปิดฝา แล้วก็เอาไปหมักประมาณนั้นครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง AiSarn ตลอดมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุลินทรีย์หนึ่งที่ผม ทำเพราะว่าผมมีจุลินทรีย์เยอะเหมือนกันครับที่เอาไว้ในการ บำรุงพืชผัก แบบ วันนี้ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ในการใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ในการลดน้ำผสมน้ำลดผักเร่งฮอร์โมนอะไรก็ว่ากันไป ลองดูครับมันก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่หาง่ายแล้วก็ มีประโยชน์มากมาย ต้องลองใช้กันดูนะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับที่ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ